และกุรอานเนี่ยแถมยังถูกประทานมาให้กับชายผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไม่มีครูไม่มีอาจารย์รายชื่อของนักบูรพาคดีนักบูรพาคดีที่ไม่ใช่มุสลิมนะที่ยอมรับยืนยันว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จริงเป็นนักบูรพาคดีระดับศาสตราจารย์ระดับอะไรที่มีความรู้ทางภาษาอย่างดีเนี่ยก็สรุปเป็นรายชื่อมา7รายชื่อด้วยกันเช่นคนแรกเนี่ยลูโดวิโก การัชชีนักบูรพาคดีชาวอิตาเลียนศาสตราจารย์วิชาภาษาอาหรับมหาวิทยาลัย The College of Wisdom กรุงโรมคนที่2ฮัมฟรีย์ พรีโดสนักบูรพาคดีชาวอังกฤษคนที่3ไซมอน ออกซ์ลีย์เป็นนักบูรพาคดีชาวอังกฤษคนที่4เจโรสนักบูรพาคดีเจ้าของหนังสือภาษาเยอรมันคนที่5นักบูรพาคดีชาวฝรั่งเศสศาสตราจารย์วิชาภาษาอาหรับมหาวิทยาลัย Collège de France ครับแล้วก็คนที่6 J.M. Arnold บาทหลวงนิกายแองกลิกันแล้วก็คนที่7เอ็ดวาร์ดเฮนรี่แพลนเมอร์นักบูรพาคดีชาวอังกฤษ Professor of Arabic มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์